ชื่อว่านิดาภูลเกิดอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางคล้า หนังตามันตกแล้วเราเป็นคนชอบสวยหนังตาตกแล้วมันตกลงมาเราก็เหมือนเรามองอะไรไม่ชัดเจนเห็นก็คนมีอายุเข้ามาทำกันที่นี่ก็สวยดีก็เลยอยากทำ รู้จักในเพจค่ะ ก็ดูอยู่หลายเพจอยู่นะแต่ว่าโอเคกับเพจนี้ก็เลยมา ก็ดีก็น่าเชื่อถือ ก็ไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะว่าเราเคยผ่าตัดมาเยอะเดี๋ยวถ้าทำสวยๆก็จะแนะนำเพื่อนมาอีกเขารอดูอยู่เดี๋ยวผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็คอยติดตามกันว่าสวยแค่ไหน